ไก่มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ฮะ
ไก่จะมากขึ้นกว่าเดิม
นี่ไงใช่ เขาได้กันนะเด็ก
เนี่ยแถบเนี่ยทั้งแถบเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่เจ้าพ่อเขาจิก เจ้าพ่ออันศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของพวกเรา นี่ให้ดูบรรยากาศ เชี่ย ไปไหว้พ่อกันดีกว่า ระวังลื่นนะ ลื่นนะตรงเนี้ย จุดธูป ไก่เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวไหว้พ่อก่อน ฝนตกลื่น ที่เขาได้กันเขามาแก้บนไก่ ข้ากลัวลื่นอ่ะ ปวดชิงช่อง แค่นี้ก่อน ลื่น ไฮ ตกใจ สวัสดีทุกคนดิฉันกลับมาแล้ว ดูสภาพหน้าดูตาสิ ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งไปกรีดยางจนตอนนี้บ่าย สามโมงสี่สิบ บ่ายโมงสี่สิบยังไม่ได้นอนเลย วันนี้เราสองคนจะมากินอาหารเหนือ คือน้ำเงี้ยวเนาะ เป็นร้านลับอยู่ที่ชลบุรี เราสั่งปิดร้านเลย เราจะกินกันแค่สองคน เราสั่งปิดเลยพี่ปิดร้าน ใช่ไหม ใช่ไหมโยธิน
เค
ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันร้านลับคนทำเป็นคนเหนือกระเจ้า ดิฉันสั่งปิดร้านเลยแบบ private เท่านั้นค่ะ มาสองที่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันดีกว่าว่าน่ากินแค่ไหนร้านลับชลบุรี ไปกันเลย หวัดดี สวัสดีครับ
ได้ดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปอีกอ่ะ
เป็นอินฟูเหรอ
ใช่
ไปไหนกันหมด
ไม่รู้ ไหนดูน้ำเงี้ยวเดี๋ยวดิ
ดูสิมา
น่ากินไหม
น่ากินสิ
ถ้าไม่น่ากินนะโดนประจานนะ
มันลดหม้อแล้วนะ ลดขนาดหม้อ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วทำไมเพิ่งบอก
เอ้า ตลกปะเนี่ย ฉันเพิ่งเห็นโพสต์เธอว่า
ฮะ
เอ้า เธออยู่จันทร์ เอ้ามันจะกลับหรือยังเนี่ย มันจะกลับหรือยัง
แล้วมาจากนะแพร่ยังไงอ่ะ
ต้องรถทัวร์มาสิจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวนี้นั่งรถทัวร์เหรอ
อ่าเธอจะใส่ถ้วยหรือใส่จาน กินตีนไก่ไหม
ได้หมด หอมเนาะ
แน่นอน
อืม เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
อะไรนะ
อ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลย
เอาเลย มีเขาสุดยอดเนาะ
ไม่เข้าเบติม
อื
ข้างล่างเลย
ม
อ้าวต้องลองหน้าพี่ปูก่อน
เดี๋ยวมาดูหน้าเจ้าของคนวันเกิดนี่